สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลูกค้า Honda City Turbo นะคะ เข้ามาติดตั้งตัว Novel นะคะ ตัวนี้เป็นตัวกล่อง Android นะคะ สามารถอัพจอเดิมติดรถนะคะ ให้เป็นระบบ Android ได้เลย เพียงติดตั้งนะคะ ตัวอุปกรณ์เข้ากับช่องเสียบ USB แค่นี้นะคะ เรียบร้อยเลย เขาก็จะบูตหน้าของเขาขึ้นมา แต่ถ้าเราจะกลับไปใช้ฟังก์ชันเดิมของรถนะคะ ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย กล่องตัวนี้เขาจะทำงานผ่านระบบ Apple CarPlay นะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบก็จะกลายเป็นระบบ Android แบบนี้เลย ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ พื้นฐานที่เขาอ่าได้ทำการติดตั้งมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Google Map Netflix นะคะ แล้วคุณลูกค้านะคะ ก็ยังสามารถล็อกอินเข้ามาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมใน Play Store ได้อีกด้วยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆ ตัวนี้นะคะ สเปคอยู่ที่ Ram สี่เลยนะคะ การเล่นนี่รวดเร็วทันใจตอบสนองได้ดีมากๆ เดี๋ยวเราลองทดสอบ YouTube ดูนะคะ ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชันล่าสุดเลยนะคะ เป็นเวอร์ชันเก้านะคะ สามารถใช้งานแบ่งสองจอได้อีกด้วยเนาะค่ะ อยากดูเพลงไหนก็เลือกได้เลย คำสั่งเสียงก็สามารถใช้งานได้นะคะ control พวงมาลัยก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ระบบเดิมๆของรถอยู่ครบค่ะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำการปลดล็อกจอเลยนะคะ ไม่ต้องรื้อไม่ต้องดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ประกันอยู่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดู Google Map ก็สามารถดูได้เลย เพียงแค่แชร์อินเทอร์เน็ตเข้าไปนะคะ
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด
จะ hotspot จากมือถือก็ได้ หรือจะเป็นเน็ตบ้านก็ได้นะคะ
พาเธอมาให้เจอ
สามารถใช้งานได้เลย
ฉัน ลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใดกันนะ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบ
สามารถพิมพ์ค้นหาได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยนะคะ
เจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง
เป็นการใช้งานแบบแบ่งสองจอนะคะ
ลมเจ้าเอ๋
ใช้งานง่ายมาก
ย
ทัชสกรีนรวดเร็วทันใจ
ฉะไหน
ตัวนี้นะคะสามารถติดตั้งได้กับจอติดรถยนต์นะคะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สี่ การแข่งขันในรอบ semi-final ของ
ที่มีระบบ Apple CarPlay มาให้มากมายหลายรุ่นเลยนะคะ
สาย B หลังรับฟังบทเพลงพิเศษจากพวกเขาทั้งสี่แล้ว
ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อติดต่อสอบถามแอดมินได้หรือจะลองมาทดสอบสินค้าดูที่หน้าร้านก็ได้นะคะ
นับจากนี้จะเข้าสู่การแข่งขันเพื่อเฟ้นหาสองคนที่ดีที่สุดของสาย B เพื่อเข้าไปชิงชัยในรอบ final
เป็นอีกอุปกรณ์เสริมสำหรับจอติดรถนะคะ
เขาคนนั้นจะเป็นใคร เชิญรับชมครับ
กลับเข้าสู่รายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะยกกำลังสามนะครับ เรายังอยู่ในการแข่งขันรอบ semi-final และการแข่งขันของสาย B กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
ใช่ครับ และผู้เข้าแข่งขันท่านแรกของสาย B นะครับเป็นชายหนุ่มดีกรีนักเรียนนอกเลยนะครับทำให้คณะกรรมการนะครับทึ่งกับความสามารถที่ล้นเหลือด้วยน้ำเสียงอัน
ค่ะลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามแอดมินได้นะคะยินดีให้คำแนะนำทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ